สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อที่ 5 นะคะ ก็คือการลบจำนวนเต็มนะคะ การลบจำนวนเต็มเนี่ยเราจะใช้ข้อตกลงดังนี้ ตัวตั้งลบตัวลบ จะเท่ากับตัวตั้งบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบ เมื่อเราเจอโจทย์นะคะที่เป็นการลบจำนวนเต็มเมื่อไหร่เนี่ย เราจะเปลี่ยนโจทย์นั้นเนี่ยให้อยู่ในรูปของการบวกจำนวนเต็มนะคะ ซึ่งวิธีการก็คือจะเป็นตามกรอบเขียวเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูละเอียดละเอียดกันนะคะ ตัวตั้งลบตัวลบจะเท่ากับตัวตั้งบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบนะคะเรามาสังเกตกันนะคะว่ามันมีอะไรที่มันเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนไปบ้างนะคะดูนะคะ ตัวตั้ง ฝั่งนี้ก็ยังคงเป็นตัวตั้งนะคะ จากนั้นจากเครื่องหมายลบ ให้เราเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ จากตัวลบ เราจะต้องเปลี่ยนเป็นจำนวนตรงข้ามของตัวลบนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนนะคะ ให้ได้ก้อนหลังตัวนี้นะคะ แล้วก็หาผลบวกออกมานะคะเรามาดูตัวอย่างที่ 1 กันนะคะ จงหาผลบวกของ3ลบ7วิธีการเลย ตัวตั้ง ก็ยังคงเป็นตัวตั้งเนาะเหมือนเดิม ตัวตั้งของเราก็คืออะไร 3 ก็คงยังเป็น 3 เหมือนเดิมนะคะ จากลบเปลี่ยนเป็นบวกนะคะ ตัวลบเปลี่ยนเป็นจำนวนตรงข้ามใช่ไหมคะ ตัวลบของเราคือ 7 จำนวนตรงข้ามของ 7 ก็คือลบ 7 นะคะ จากนั้นเราก็หาผลลัพธ์ออกมานะคะ 3 บวกด้วยลบ 7 นะคะ ก็จะเท่ากับลบ 4 นะคะ ต่ออบตอบนะคะ เท่ากับลบ 4 นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูตัวอย่างที่ 2 นะคะ จงหาผลลบของลบ2ลบ4นะคะลอกโจทย์ก่อนลบ2ลบ4จะเท่ากับ ตัวตั้งของเราคืออะไร ตัวตั้ง ตัวตั้งของเราคือลบ2เนาะ ก็ยังคงเป็นลบ2เหมือนเดิม จากเครื่องหมายลบเปลี่ยนเป็นบวกนะคะ จาก4เราก็เปลี่ยนเป็นลบ4หาผลลัพธ์ลบ2บวกด้วยลบ4ก็เท่ากับลบ6นั่นเอง เราก็ตอบได้แล้วนะคะว่า ผลลบในข้อนี้เนี่ยก็จะเท่ากับลบ6นะคะ ในเรื่องการลบเนี่ยเราจะใช้ความรู้นะคะในเรื่องของการบวกจำนวนเต็มเนี่ยเข้ามาใช้นั่นเองนะคะ ไปต่อนะ มาดูตัวอย่างที่3นะคะ จงหาผลลบของ5ลบด้วยลบ2 5ลบด้วยลบ2ทำเหมือนเดิมเลยตัวตั้งของเราคือ5ก็ยังคงเป็น5เหมือนเดิม จากลบนะคะ จากเครื่องหมายลบก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ ตัวลบของเรานะคะคือลบ2จำนวนตรงข้ามของลบ2ก็คือ2นะคะหาคำตอบเลย5บวก2ก็เท่ากับ7นะคะ เราก็ตอบเลยเท่ากับ7นั่นเอง หรือว่าใครที่ไวๆเนาะถ้าเราเจอนะคะเครื่องหมายลบนะคะกับลบตรงเนี้ยติดกันแบบเนี้ยลักษณะแบบนี้นะ ให้เราจำไปเลยว่าลบลบเป็นบวกนะคะเราก็จับ5บวก2ได้เลยก็คือเท่ากับ7แบบนี้ก็ได้นะคะ มี2วิธีนะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่4นะคะ จงหาผลลบของลบ3ลบด้วยลบ8นะคะค่อยๆทำเนาะลบ3ลบด้วยลบ8ตัวตั้งของเราคือลบ3ก็เหมือนเดิม จากเครื่องหมายลบเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ ตัวลบของเราคือลบ8จำนวนตรงข้ามของลบ8ก็คือ8หาผลลัพธ์ค่ะ ลบ3บวก8ก็เท่ากับ5นะคะ ตอบเลย5นั่นเองนะคะ สำหรับคนที่แบบ ไวๆเนาะ ตรงนี้ครูสอนไปแล้วว่าให้เราจำว่า ถ้าลบมันติดกันแบบเนี้ยจำไปเลยว่า ลบลบเป็นบวกใช่ไหม เราจะได้เป็นอะไรก็เป็นลบ3บวกด้วย8นะคะ ก็เท่ากับ5นะคะ แล้วเลือกนะคะตามที่เราถนัดนะคะ ในเรื่องการลบจำนวนเต็มนะคะเราจะเห็นว่ามีตัวอย่าง หลายตัวอย่างมากเลยนะคะเนื่องจากโจทย์เนี่ยมันมีความหลากหลายมากนะคะดังนั้นเนี่ยคุณครูก็เลยอยากให้เราเนี่ยเจอโจทย์หลายๆรูปแบบเนาะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่5กันเลยนะคะ จงหาผลลัพธ์ของลบ33บวกด้วย78แล้วก็ลบด้วย96นะคะเวลาเราเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้นะคะให้เราเนี่ยหาผลลัพธ์นะคะโดย เริ่มจาก ซ้ายไปขวานะคะ มาดูกันเลย ลบ33นะคะ บวกด้วย78ลบด้วย96นะคะวิธีการให้เราเริ่ม จากซ้ายไปขวานะคะแสดงว่าเราจะต้องหา ผลลัพธ์ ของแถบสีเหลืองตัวนี้ก่อนนะคะ ก็จะได้เป็น ลบ33บวก78นะคะอยู่ในวงเล็บใหญ่ด้วยกันนะคะแล้วก็ ลบ ด้วย96หาผลลัพธ์ ของตัวนี้ก่อน ได้เท่าไหร่ ลบ33บวก78ผลลัพธ์ก็คือ45นะคะ แล้วก็ลบด้วย96นะคะมันก็จะอยู่ในเรื่องการลบจำนวนเต็มเราจะต้องเปลี่ยนรูปใช่ไหมคะ ตัวตั้งลบตัวลบจะเท่ากับตัวตั้งบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบ ตัวตั้ง ก็คือยังเหมือนเดิมก็คือ45จากลบเราต้องเปลี่ยนเป็นบวกนะคะ ตัวลบของเราคือ96จำนวนตรงข้ามของ96ก็คือลบ96หาคำตอบเลย คำตอบก็คือเท่ากับลบเท่าไหร่คะ 51 นะคะ ตอบตอบ ลบ 51มาดูตัวอย่าง ที่ 6 นะคะ จงหาผลลัพธ์ของลบ2ลบด้วย4บวก8แล้วก็ลบ1นะคะ ก็ทำคล้ายๆกับตัวอย่างที่ 5 ก็คือเราจะต้องทำจากซ้ายไปขวานะคะ มาเริ่มดูกันก็เป็นลบ2ลบ4บวก8ลบ1นะคะ เดี๋ยวครูจะไฮไลท์ไว้ให้เราต้องทำ แถบเหลืองตรงนี้ก่อน นะคะ ให้อยู่ในวงเล็บใหญ่เลย ก็จะเป็นลบ2ลบ4แบบนี้ เอาไว้ในวงเล็บใหญ่นะคะแล้วด้านนอกของเราก็จะเป็นบวก8ลบ1แบบนี้ หาค่า ในวงเล็บก่อน นะคะ ได้เท่าไหร่ เป็นเรื่องการลบใช่ไหมเราก็เปลี่ยนรูปตัวตั้งเหมือนเดิมคือลบ2จากลบเปลี่ยนเป็นบวก นะคะ ตัวลบของเราคือ4เปลี่ยนเป็น จำนวนตรงข้ามจำนวนตรงข้ามของ4ก็คือลบ4ด้านนอกวงเล็บใหญ่ของเราก็จะเป็นบวก8ลบ1เหมือนเดิมนะคะ หาคำตอบได้แล้ว ในวงเล็บนี้ ได้เท่าไหร่คะ ลบ2บวกด้วยลบ4ก็จะเท่ากับลบ6นะคะ บวก8ลบ1แบบนี้ ก็จะมี3จาก4ถูกไหมคะ จากโจทย์ของเรามี4ตัวถูกไหมมีเลข4ตัวก็จะกลายเป็นเลข3ตัวแล้วทำเหมือนเดิมทำจาก ซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะคะ ซ้ายไปขวาเนาะต้องทำ คู่ที่เป็นแถบแดงนี้ก่อน ก็จะเป็น ลบ6นะคะบวก8แล้วค่อยลบ1เนาะ ลบ6บวก8ก็เท่ากับ2เนาะ แล้วก็ตามด้วยลบ1นะคะ2ลบ1ก็เท่ากับ1นั่นเอง นะคะดังนั้นข้อนี้ของเราก็คือตอบเท่ากับ1นะคะ ทันไหมคะ ไปต่อนะ คราวนี้ก็จะเป็นควิสนะคะ มีอยู่ 4 ข้อด้วยกันนะคะ ให้นักเรียนลองทำนะคะ ข้อไหนที่หนูทำไม่ได้นะคะ ก็สามารถที่จะมาสอบถามคุณครูได้ ถัดไปนะคะก็จะเป็นแบบฝึกทักษะ 1.4 นะคะ ให้นักเรียนทุกคนเลยทำแบบฝึกทักษะ 1.4 นะคะ แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเฉลยกันเนาะ ในวันนี้นะคะคุณครูก็จะสอนเราไว้เพียงเท่านี้นะคะ เราเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ